เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อนได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
อยากมีรถใหม่สักคันนะแต่ว่าไม่มีเงินก้อนไปดาวน์รถอ่ะ เอ๊ะ หรือว่าต้องไปกู้เงินดี
พักก่อนไม่ต้องไปกู้เงินที่เสียเวลา ปัญหาเนี้ยให้มันจบที่โตโยต้าเชียงใหม่ อ่ะ คุณพี่ขายของ
อ่ะ พบกับโปรดีดาวน์0%ไม่ต้องวางเงินก้อน รถเก๋งกระบะโตโยต้าทุกรุ่น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โตโยต้าเชียงใหม่ทั้ง 7 สาขา สำนักงานใหญ่มหิดลห้างนิยมพาณิชย์ สาขาสี่แยกไฮเวย์ ราชดำเนิน สันป่าตอง ฝาง ลำพูน และจอมทอง โทร 053-202-009 โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัว ใกล้ใจ ใกล้คุณ
เชียงใหม่นิวส์ติดตามทุกความเคลื่อนไหว ข่าวสดใหม่ทุกวัน เชียงใหม่นิวส์เว็บข่าวอันดับหนึ่งในภาคเหนือ www.chiangmainews.co.th Facebook Line Twitter Instagram YouTube ได้ที่ @chiangmainews
เจเคเล่าหูเต้าตันซือ โดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9เจียงใหม่ วันนี้เสนอตอน 4 ต้องสงสัยเข้าข่ายมีสารสเตียรอยด์ เมื่อสงสัยว่ายาหรืออาหารเสริมบำรุงสุขภาพที่ใจ๊อยู่ มีส่วนผสมของสเตียรอยด์ก็ เฮาสามารถกวดสอบข้อมูลเบื้องต้น 4 ต้องสงสัยดังต่อไปนี้ 1. เป็นผลิตภัณฑ์ยา อาหารเสริม กาว่าสมุนไพร ตี้บ่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข 2. มีการโฆษณาฮักษาอาการปวดเมื่อย ปวดเข่า ปวดข้อ หรือฮักษาโรครูมาตอยด์ โรคอัมพาต อัมพฤกษ์ เป็นต้น 3. กินแล้วหายปวดอย่างไว แล้วก็กินนักกินเข้าลำน้ำลง เมื่อใจ๊ไปประมาณสักเดือน อาการหน้าบวม ตั๋วบวม มีฮอยโจ๊ะจ๋ำได้ง่าย 4. ทดสอบด้วยชุดกวดสอบสเตียรอยด์เบื้องต้น ฮ้องสั้นๆ ว่าเทสคิท ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผลทดสอบ 1 ขีด แปรผลเป็นบวก แสดงว่ามีสารสเตียรอยด์ ซึ่งสามารถกวดสอบคนเดียวก็ได้ หรือนำผลิตภัณฑ์ต้องสงสัยปรึกษาเภสัชกร โฮงยาจะช่วยกวดสอบ เพื่อความปลอดภัย 4 ต้องสงสัย บ่ดีซื้อ บ่ดีใจ๊ สเตียรอยด์ ใจ๊ผิดชีวิตจบ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่และชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9เจียงใหม่
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ๊านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9
สวัสดียามเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ้านี้เจ้ารายงานตัวในวันนี้วันการ17พฤษภาคมพ.ศ. 2565เจ้าโอ้ รถนะคุณผู้ฟังเจ้า ติดอย่างใดก็ติดอย่างอันอยู่จงเกิดยังแปลกใจว่าวันนี้นะออกบ้านมาตามเวลาปกติโอ้แต่ว่าบ้านจุงฝนซัดมาช่วงประมาณตี 3ป่ายสักน้อยนะนี่แล้วก็ไฟดับไม่ไปเจ้าแต่เจ้านี่งมๆซ้ำๆออกบ้านมานะเจ้าหัวปูสโยยังโป้ยาคืนนะทีนี้ออกมาจะว่าสีท่าฝนให้จะตกก้าอ่ะแต่มาเกิดใจพอหูคิมคำแล้ววันนี้เปิดเทอมเหมือนรถเหมือนมีที่จอดรถนักๆกะเจ้าประเดี๋ยวนี้รถยังบ่าขยับขยื่นไปทางใดเตื้อเอ้าส่งกำลังใจให้กับผู้ปกครองทุกท่านตัวนะเจ้าแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเด็กละอ่อนกันตัวนี่ปีชาวเอื้องบอกว่าสวัสดีเจ้าพี่จุ้งวันนี้น้องไอซ์เปิดเทอมวันแรกละนะเจ้าจุ้งก็เลย หูคิงตอนเมื่อก่อนจะเข้ารายการสักประมาณ10 นาทีนะ <laughs> ก็เลยว่าเอ๊ะก็รถเนี่ยมาไปตั้งใดบ่ล่างรถมีอุบัติเหตุกันเหียก้าหรอแต่แล้วบัดใจนะจ๊ะอ้าวเพราะฉะนั้นแล้วก็จะรถใจถนนปลอดภัยวันแรกของการเปิดเทอมแล้วก็มีฝนตกลงมาตัวนะเจ้าขอบพระคุณนักๆสำหรับการอยู่เป็นกู้เป็นกิมกันในวันนี้เกิงชั่วโมงก็วันจันทร์ถึงศุกร์รายการข่าวเจ้าติดตามกันได้บอกว่าจะจากต่างหน้าปัดวิทยุกาว่าจะเป็นการไลฟ์ในวันนี้จันทร์การนะเจ้าอ่ะและต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการโตโยต้าเชียงใหม่เจ้าใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณสนับสนุนให้กู้เส้นทางของการเดินทางปลอดภัยนะเจ้าถนนสีขาวเนาะและแน่นอนเจ้า สัปปะข่าวในวันนี้ติดตามกู้ความเคลื่อนไหวข่าวสดใหม่ทั้งวันจากเจียงใหม่นิวส์เนาะและยังจะมีเจ้า แหล่งข่าวอื่นๆที่สมทบกันเข้ามานักหนาปะป้านบอกว่าจะเป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์และสำนักประชาสัมพันธ์เขต3กันตัวเนาะขอบพระคุณผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้มีหลากหลายท่านบอกว่าลืมวันลืมคืนให้จงจ้า <laughs> ส่งสติกเกอร์สวัสดีวันจันทร์มาพร้อมแต่ดีวันนี้วันการกันแล้วเรียบร้อยนะเจ้าทักทาย 89.25 วิทยุคนท่านดินอำเภอฮ่อเจ้า 89.0 ดอยหลวงเจียงดาว 94.75 นักบุญขุนเขาฮ่อเจ้าตัง 89.0 ดอยหลวงเจียงดาวบอกว่าฝนอ่อยซิซิแต่เจ้านี้บ้านจงซัดบะบะแต่ตังในเวียงประเดี๋ยวนี้มืดบาดายนะเจ้าอาจจะมีอ่อยลงมาซ้ำพ่อง ทักทายปี้ช่อเอื้องแล้วเรียบร้อยเจ้า ทักทายอ้ายสมบัติกั๋นตวย สวัสดีครับน้องจงจา ยินดีจัดนักเลยเจ้า เจ้า ทักทายก้ำปูกั๋นตวยเน่อ สวัสดีวันฝนตกเน่อ ปี้จุ้งละเด็กละอ่อนไปเถิงโฮงเฮียนเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนักๆ เลยจ้า ก้ำปู เอาละ ขอหื้อม่วนงันสะเล้ากั๋นไปกับหลากหลายภารกิจ แล้วจะเป๋นอย่างใดกั๋นพ่องสำหรับสภาพอากาศเจ้า ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเอิ้นเอาไว้ว่า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นตี้กั๋นเลยเจ้า แล้วก็ตกหนักเป๋นซ้ำตี้ ลมแฮงเนาะ ยังคงอยู่ในพิกัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงฮาย ละปูน ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร แล้วก็ตาก อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 22 ถึง 26 องศาเซลเซียส แล้วก็เฉลี่ยสูงสุดเจ้า 29 ถึง 34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเจ้า ส่วน 7 วันไปหน้าเจ้า ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ถึงร้อยละ 70 ของพื้นตี้ หนักเป๋นซ้ำตี้ และก็ลมแฮงเจ้า และวันนี้อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ตี้ 21 ถึง 26 องศา เฉลี่ยสูงสุด 31 ถึง 37 องศา วันนี้ยาวจี้ไปจ๋นเถิงวันติ๊ดปู๊นเน่อเจ้า 17 ถึง 22 พฤษภาคม ยังคงมีฝนตกกั๋นอยู่เจ้า ลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากั๋นนักๆ เลยนะเจ้า แม่นเนาะคุณผู้ฟัง จากการพยากรณ์เปิ้นบอกว่าจะมีฝนซัดลงมาก็ซัดลงมากั๋นของแต๊เจ้า แต่ว่าช่วงเมื่อวันเจ้า จงมีโอกาสได้หยุดพักในช่วงเกิ่งตอน โอ้โหย ปิ๊กบ้านไปปั๊บเจ้า <laughs> พัดลมกี่ตั๋วจะกี่ตั๋วอยู่บ้านเปิดหมด วนวนวน แต่ฮ้อนจัดหนักขนาดเลยเจ้า ฮ้อนจ๋นเจ็บหัวว่าอั้นเต๊อะ เพราะฉะนั้นขอหื้อกิ๋นน้ำนักๆ นะเจ้า คุณผู้ฟัง น้ำสะอาดเฮาเนี่ยนะ หยอดน้ำแข็งลงไปเหียสักก้อนสองก้อน จะได้ยังแควนกั๋นซ้ำพ่อง บ่ดีกิ๋นเย็นจัดนักล้ำเน่อเจ้า คุณผู้ฟัง เดี๋ยวร่างก๋ายปรับอุณหภูมิบ่ตันเนาะ จะเมื่อยจะไข้กั๋นได้นะเจ้า มาถึงเรื่องราวของงานบุญดีๆ ก็แล้วกั๋นเจ้า ซึ่งตะวานี้ก็มีพิธีสรงน้ำพระราชทานพระธาตุหริภุญชัยเนาะ ซึ่งตี้วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดละปูน ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดก็เป็นประธานในพิธีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยประจำปีนี้นะเจ้า เพื่อเป็นการสักการะพระบรมธาตุหริภุญชัย ซึ่งเป็นปูชนียสถานที่เก่าแก่นะเจ้า ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในแปดแห่งจอมเจดีย์ของประเทศไทย เป็นโบราณสถานสำคัญตางประวัติศาสตร์ของคนละปูนแล้วก็ชาวพุทธทั่วไปเนาะ จัดขึ้นนะเจ้า ตั้งแต่วันที่ 9 มาจนถึงเมื่อวันติ๊ดตี้ผ่านมานะเจ้า 9 ถึง 15 พฤษภาคม ในการนี้ก็มีหัวหน้าส่วนราชการสำคัญต่างๆ พุทธศาสนิกชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะเจ้า มีบรรยากาศในการเคลื่อนขบวนแห่อัญเชิญน้ำสรงพระราชทานนะเจ้า ตี้บรรจุอยู่ในคนโททองแต๊ๆ เจ้า หนัก 80 บาท เครื่องราชสักการะนะเจ้า ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เปาะไปถึงน้ำทิพย์จากดอยขะม้อเนาะ แล้วก็น้ำทิพย์จากอำเภอสำคัญต่างๆ กู้อำเภอกั๋นเลยของจังหวัดละปูนนะเจ้า มาเปาะมาฮอมกั๋น แล้วก็เข้าสู่พิธีดังกล่าว ซึ่งถือว่า ปฏิบัติกันมาจากกุปีแล้วจะเป็นงานบุญดีๆเนาะคุณผู้ฟังซึ่งก็จะได้เปิ้นฮ้องว่าอย่างอาจจะส่งเสริม ความอบอุ่นใจในใจนะเจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองของเฮาตั้งเหนือเฮานี่นะเจ้าคุณผู้ฟังก็มีวัดวาอารามต่างๆนักหนาป่าปานแล้วก็บอกว่าจะไปที่ไหนต่างใดก็ไปสักการะบูชากันได้เนาะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเจ้ากำปูบอกว่าปี้ติ้งยการนี่นะตึงฝนตึงแดด <laughs> พี่จุงก็ว่าเด้อเจ้าแต่กี้นี่นะแต่กี้ก็ทางฝนทางแดดเหมือนกันนะอ้าวแต่ว่ากำปูฟังตังวิทยุละเด้อได้เลยเจ้าหน้าปัดวิทยุก็สามารถติดตามกันได้ตึงมือตึงวันเนาะขอบพระคุณเจ้าตักเอิ้นกันเข้ามาในไลฟ์กันแล้วเรียบร้อยจากเรื่องราวของงานบุญเจ้าก็มาถึงเรื่องที่เปิ้นจะไปแอวไปแหวงกันละในช่วงนี้หลากหลายพื้นที่หลากหลายประเทศเปิ้นก็มีการเตรียมการเปิดประเทศแบบเต็มรูปแบบเนาะและที่นี่เจ้าเปิ้นบอกว่าคนเดินทางเข้าประเทศลาวกว่า 2,000 คนแล้วหลังจากเปิดพรมแดนเจ้าไอ้จุงเก่าหัวตั้งปิ้นขยันขยันนะเจ้าอาจจะต้องเดินทางไปตังปุ้นกันตัวเนาะ เปิ้นก็บอกว่า ชาวลาวและก็ชาวต่างชาตินะเจ้าเปิ้นเดินทางเข้าลาวผ่านพรมแดนทางบกแล้วก็ตังท่าอากาศยานในนครหลวงเวียงจันทน์กว่า 2,000 คนนับตั้งแต่รัฐบาลของเราได้เปิดพรมแดนมาตั้งแต่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนาะท่ามกลางโครงการระบาดโควิดซึ่งทั่วโลกก็เผชิญเหมือนกันแต่วันนี้นะเจ้าหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทมส์นะเจ้ารายงานตัวเลขจากหลังจากที่รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจแห่งชาติเพื่อการป้องกันและควบคุมโควิด -19 เยือนสะพานมิตรภาพลาวไทยแห่งที่1แล้วก็ท่าอากาศยานนานาชาติวัดไตในเวียงจันทน์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเปิ้นบอกว่านะเจ้าตอนนี้เนี่ยมียกเลิกข้อจำกัดการเดินทางและก็อนุญาตนะเจ้าให้ต่างชาติเข้าออกลาวอย่างเสรีกันแล้วเรียบร้อยและขณะเดียวกันนะเจ้าที่ท่าอากาศยานนานาชาติวัตะระบุว่ามีพ่อแม่พี่น้องเดินทางเข้ามายังประเทศลาวนักหนาปาป้านกันเลยนะเจ้าในการนี้ก็บอกว่าจะเป็น หน่วยงานรัฐกาผู้ประกอบธุรกิจกากู้ภาคส่วนของสังคมก็พร้อมต้อนรับบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกันอย่างอบอุ่นม่วนงันกันแล้วเรียบร้อยอ้าวละบรรยากาศอย่างต่างๆก็จะดีขึ้นมาติกๆแต้วๆนะเจ้าคุณผู้ฟังแต่ทั้งนี้ก็ยังคงจะต้องพอกอยตัวเก่าเนาะ ในส่วนของโควิด -19 ป้องกันกันยัง ครอบจักรวาลเต็มรูปแบบรอบเนื้อรอบตัวสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือเจือๆนะเจ้าเว้นระยะห่างเนาะคุณผู้ฟังแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆทีนี้ในส่วนของภาคเศรษฐกิจก็แน่นอนละเจ้าเปิ้นก็จะมีตึง มาตรฐาน ที่นักท่องเที่ยวจะเข้าไปใช้บริการเนาะสถานที่นั้นต้องได้รับการรับรองกันแล้วเรียบร้อยตัวเหมือนกันแล้วก็ไปถึงการฉีดวัคซีนจ้ะบอกว่าจะเป็นเข็ม3แล้วบูสเตอร์แล้วเข็ม4แล้วก็ว่ากันไปเนาะซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีข้อกำหนดและข้อจำกัดต่างๆนักหนาป่าป้านเอาละการเดินทางเกิดขึ้นนะเจ้าสภาวะเศรษฐกิจก็จะได้ดีขึ้นตามลำดับกันตัวเนาะแต่ว่าสถานการณ์ในจังหวัดเชียงใหม่เจ้าแต่วันนี้วันที่16พฤษภาคมหลังจากที่จุ้งตย06มา2งวดเจ้าและออกงวดตะวาป้าโทษคุณผู้ฟังวดีใครเอาหน้าผากสุดเหลี่ยมเสาขนาดเลย <laughs> แม่บอกว่ากำนี้ตวยคือตวย3งวดโอ้จากการคำนวณ3งวดสิถ้าจะเสี่ยงไปหลายกะแม่แต่ว่าก็ลมขึ้นลมตือเหมือนกันนะเจ้าอ้าวสถานการณ์โควิด -19 มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น63รายเจ้าซึ่งมีการรายงานจากสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เนาะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ยังทรงๆบ่ได้นักขึ้นแล้วก็บ่ได้น้อยลง เพราะฉะนั้นเรา รับทราบตัวเลขจะอีแล้วเรียบร้อยก็ขอให้รณรงค์กับการฉีดวัคซีนเน้นย้ำนะเจ้าฉีดวัคซีนจะยังให้คุณผู้ฟังมีอัตราการป่วยที่บ่ป่วยหนักแล้วก็จะบ่สูญเสียชีวิตกันตัวเนาะ มีคนจมหลายคนเหมือนกันไปฉีดไปบูสเตอร์เข็ม3เข็ม4มาแล้วเมื่อยแตกเมื่อยแตนเอาแล้วเจ้าจะได้ดีขึ้นเนาะคุณผู้ฟังนะอย่างที่บอกกล่าวกันไปคือ ตอนที่บ่เป็นเตื้อก็บ่เป็นอย่างถ้าเป็นแล้วก็เป็นไปเลยจะเป็นเรื่องปกติใครๆก็สามารถติดโควิด -19 กันได้เนาะแต่ภาวะหลังจากติดโควิด -19 แล้วอันนี้จะต้องพอกอยใส่ใจรักษาสุขภาพนักๆกับภาวะลองโควิดที่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นระมัดระวังกันให้ครอบจักรวาลตัวเนอร์เน้นย้ำด้วยความห่วงใยนะเจ้าตัวเลขในภาพรวมของประเทศก็จะอยู่ในลักษณะทรงๆจะเจ้าบ่ได้มีสายพันธุ์ใหม่อะไรอย่างเกิดขึ้นหรือบ่ได้มีการระบาดเป็นห้อมใดนักๆนะเจ้าแต่ก็ยังคง มีกันอยู่บ่เดี๋ยวนี้อยู่แวตะลุ่มอยู่ใจเฮานะเจ้าแต่เปิ้นบอกว่ากลางปีนี่นะจะมีการปรับให้โควิด -19 น่ะเป็นโรคประจำถิ่นจะเป็นอย่างไรคงต้องติดตามกันต่อไปแล้วมาตรการต่างๆบอกว่าจะเป็นการได้รับเชื้อแล้วเรียบร้อยการรักษาจะเป็นอย่างไรนะเจ้าแล้วก็การลาการลางานของคนที่เป็น จะเป็นอย่างไรกันแหมเนาะคงต้องติดตามกันต่อไปนะเจ้าทักทายคุณภูมินกันโต้ยเมื่อคุณเลือกที่จะเดินก็จงเดินอย่างองอาจเมื่อคุณพบความผิดพลาดก็จงพลาดอย่างเติมเต็มสุดยอดเลยเจ้าขอบคุณสำหรับคำคมเนอะสวัสดีครับร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขการงาน <laughs> แต่วันนี้ลมขึ้น06เจ้าคุณผู้ฟังอ้าวแต่ว่าเป็นอย่างเจ้ามันเป็นเรื่อง เปิ้นว่าอย่างอะยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ <laughs> ทักทายแม่ขวัญกันตัวสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าแม่ขวัญเจ้าม่วนงานสาระวันนี้ขอให้หารขนมปัง100 ล้านขายได้นักๆนะยอดจองรัวๆกันแล้วกันนะเจ้ามา ในเรื่องต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติภารกิจหน้าที่กันอย่างเข้มงวดเข้มข้นกันเลยนะเจ้าซึ่งแต่วันนี้ทางด้านผบ.ตร.เพิ่นก็มีการเปิดประชุมอาชญากรรมไซเบอร์นี่สำหรับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างๆนะเจ้าทีนี้เนี่ย ในการร่วมกันปฏิบัติภารกิจหน้าที่นะเจ้าโดยมีผู้แทนจากประเทศสมาชิกอาเซียน8ประเทศกู้เจรจาอาเซียน7ประเทศแล้วก็เจ้าที่ตำรวจปฏิบัติงานด้านการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมไซเบอร์ของประเทศไทยเป็นร้อยคนบนเจ้าในการเข้าร่วมประชุมดังกล่าวเนาะซึ่งการประชุมนี้เนี่ยเปิ้นบอกว่าได้อู้ถึงคดี call center นะมีผู้กระทำความผิดนะเจ้าใจฐานปฏิบัติการในประเทศเพื่อนบ้าน ดำเนินการให้ยากต่อการเปาะหอมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์เอาความผิดเนาะเลยต้องอาศัยความร่วมมือแบบแต่ว่าระหว่างของเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเฮากับเจ้าหน้าที่ของตำรวจประเทศเพื่อนบ้านกันด้วยว่าเราจะต้องเฮ่งปราบปรามอาชญากรรมทางออนไลน์อย่างเร่งด่วนกันละสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพ่อแม่พี่น้องบ่ให้ตกเป็นเหยื่อนะเจ้าทั้งนี้อาชญากรรมทางออนไลน์นี่มีการกระทำความผิดเป็นลักษณะเป็นกลุ่มเป็นองค์กรคือมันมีคน เนี่ยการกันเป็นขบวนการนะเจ้าคุณผู้ฟังในการจุล่อยต่างๆทีนี้มันกระจายกันอยู่ในแต่ละประเทศบ่เฉพาะที่ประเทศไทยอย่างบ้านเฮาที่ช่วงที่เกิดขึ้น ฐานปฏิบัติการอยู่ที่ประเทศลาวเจ้าแล้วก็คนที่เข้าไปเนี่ยการในที่หั่นนะ โดยมีหัวหน้าหลักๆเป็นคนจีนแล้วก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นคนไทยที่โดนจุโดนไล่ไปแห่งประมาณ 50-60 คนแล้วก็ยังจะมี การโทรศัพท์เข้ามาจุไล่หลากหลายรูปแบบเหมือนที่จุ้งเคยนำเสนอไปนอกเหนือจากข่าวเจ้าที่เราได้ฟังกับจะอี้แล้วนะเจ้าช่วงแรงวันศุกร์ก็มีรายการใจไข่เล่ากันด้วยเนาะที่ซอบตัวหาเรื่องเหล่านี้มาฝากคุณผู้ฟังกันล่าสุดเจ้ามีป้าข้างบ้านของจงจ๋าโดนไปแล้ว 39,000 เจ้าคุณผู้ฟังบอกว่าหลานสาวไลน์มาขอยืมสตังค์หลังจากที่บ่ได้ปากกันเมินเซินก็คิดว่าสีท่าเปิ้นจะมีความลำตุกลำบากกันของแต่โอนไป2 ทะเลินเจ้าคุณผู้ฟังในที่สุดแล้ว บ่ใจหลานหรออย่า หมดไปละแจ้งความไปแล้วเรียบร้อยแต่บอกว่าสตังค์ 39,000 จะได้คืนมาก่ออันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นพิษภัยสังคมที่เกิดขึ้น เฮาบ่ฮู้อะหยังจะเกิดขึ้นกับเฮาพ่องนะเจ้าคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นขอให้ติดตามเฮาฟังข่าวนะเจ้าแล้วก็บ่ดีหลงเชื่ออะหยังง่ายๆเนาะเนี่ยในแอปพลิเคชัน LINE เฮาหน้าก็หน้าเจ้าหมู่เฮาหน้าก็หน้าญาติเฮากำอู้กำจ๋าอะหยังก็แม่นหมดก็โอนไปเพราะฉะนั้นขอบ่ดีหลงเชื่ออย่างง่ายๆถามไทยโทรศัพท์สอบถามให้ดีก่อนแม่นคนนี้แต่ก่อเพราะว่าไอ้หมู่แก๊ง call center หรืออาชญากรรมออนไลน์หรือไอ้แก๊งไซเบอร์ไอ้อย่างพวกนี้นะเจ้ามันมีกรรมวิธี แล้วก็คนที่มาเนี่ยจุไล่เฮาเนี่ยนะเจ้าลวกๆตรงนั้นนะแต่มันบ่ใจความลวกของมันในทิศทางที่ถูกต้องมันก็มาจุเฮาเนี่ยเจ้าคุณผู้ฟังก็เลยเกิดเหตุหลายอันหลายอย่างมีผู้สูญหายจากเรื่องราวเหล่านี้สูญเสียทรัพย์สินนักๆเลยนะเจ้าเพราะฉะนั้นต้องช่วยกัน ในการที่จะบอกต่อเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนาะบ่ดีหลงเชื่ออย่างง่ายๆเกินไปนะเจ้าอ้าวบุกปล้นฮ้านทองห้างดังกวาดทองไป193 บาทบาทละ 30,000 คูณกันเข้าไปเป็นสตางค์กี่ล้านบ่เดี๋ยวนี้ แต่วันนี้นะเจ้า เจ้าที่ตำรวจที่จังหวัดตากสภ.เมืองตากเนี่ยเนาะเจ้าหน้าที่แหมหลากหลายท่านที่เกี่ยวข้องก็เฮ่งติดตามไล่ล่าคนหายในการก่อคดีอุกชะกันปล้นฮ้านทองในอำเภอเมืองตากกวาดทองคำรูปพรรณไปเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นกำไลอะไรอย่างต่างๆนี่คือทองรูปพรรณเนี่ยนะจ๊ะคือเวลาเราไปซื้อเราก็พร้อมใส่ทันทีนะเอาไปน้ำหนักทั้งหมด193 บาทเงินสดแหมเป็นแสนตอนนี้เปิ้นก็เลยได้ให้สืบสวน เสาะหาการติดตามไล่ล่าต่างๆนะเจ้าสกัดกั้นปิดเส้นทางการหลบหนีกู้เส้นทางกันเลยเจ้าโปโทธโมสังโฆ ทีนี้เปิ้นก็กลัวว่าตี้จังหวัดตากอาจจะข้ามแดนไปฝั่งเมียนมาแล้วก่อนะเจ้า เปิ้นก็เลยมีก๋านปิดเส้นทางสกัดกั้น อันนี้เหตุก๋ารณ์เกิดขึ้นเมื่อวันติ๊ดตี้ผ่านมาเนาะ คณะเจ้าที่ตำรวจ สภ.เมืองตากได้ฮับแจ้งว่ามีเหตุปล้นฮ้านทองในห้างเมืองตาก ถนนพหลโยธิน อำเภอเมืองตาก นำก๋ำลังไปตี้เกิดเหตุนะเจ้า พนักงานในฮ้านทองสามคนยังนั่งสั่นถับๆ อยู่เจ้า คุณผู้ฟัง สะดุ้งสะเด็นเนาะ บอกว่ามีป้อจายใส่เสื้อแจ็คเก็ต แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกสีแดง เตี่ยวขาว อาวุธปืนพกสั้น ข่มขู่พนักงานจนสามารถเอาทองไปได้หลายถาด พนักงานก็นำทองคำรูปพรรณเอามาหื้ออย่างบ่กล้าขัดขืน เพราะว่ากลัวคำขู่ อย่างคันว่าปืนก็มีหั้นเนาะ และเมื่อได้เป๋นตี้ปอใจ๋แล้วนะเจ้า ก็มีเงินสดแหมจ๋ำนวนนึ่ง ก็ออกจากฮ้านไปเจ้า ป๊าดโธ่ เสี้ยงลึง คนฮ้ายมีลักษณะผอมๆ สูงๆ เจ้า อย่างตี้บอกกั๋นไป ใส่หมวกกันน็อกนะ สีแดงพร้อมเนาะ แล้วก็ควบรถเครื่องหนีไป ต๋อนนี้เปิ้นก็ก่ำลังติดต๋ามทอมตวยไล่ล่า ซึ่งจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในก๋านติดต๋ามคนฮ้ายรายนี้ เพราะสีท่าจะชำนิชำนาญนะเจ้า เรื่องราวในก๋านปล้นต่างๆ โอ้ มาแหมแล้ว 193 คูณ 30,000 ได้เต้าใดเจ้าคุณผู้ฟัง อ่ะ เป๋นเงินนักเหมือนกั๋นเน่อ เอาระมัดระวังกั๋นตวยเจ้า ส่วนเรื่องนี้ก็นักเลย แม่จุ้งก็บอกตึงวัน เอ้า เปิ้นอันรวบตั๋วคนเตียวมาแหมละ บอกคนเตียวลุกตี้ไหนตังใดมาแม่ ข้ามมาแหมฝั่งนึ่งจะเข้ามาเยียะก๋านตี้ประเทศไทย อ้อ เปิ้นยับต่างด้าว 45 รายตวยกั๋นเจ้า พร้อมกับผู้ปามา ณ พิกัดชายแดนอมก๋อยนั่น อันนี้เมื่อวันติ๊ดตี้ผ่านมาเจ้า มณฑลทหารบกตี้ 33 จัดก๋ำลังพลศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นตี้อำเภออมก๋อยเจ้า คุมเข้มแนวชายแดน สกัดกั้นก๋านลักลอบลอบแลบเข้ามาในเมืองโดยผิดกฎหมาย รวบแฮงงานจาวเมียนมาได้ 45 ราย คนปามาแหมสามรายตวยกั๋นเจ้า ก๋ำลังพลจากศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาความมั่นคงพื้นตี้อำเภออมก๋อย มณฑลทหารบกตี้ 33 ออกติดต๋ามทอมตวยค้นหา หลังจากสืบฮู้มาว่าจะมีขบวนก๋านลักลอบปาแฮงงานต่างด้าวเข้ามา หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเจ้า เข้ามาในพื้นตี้ และในที่สุดก็ปะแต๊เจ้าคุณผู้ฟัง อ้าว ก็เลยจะต้องรวบตั๋วตึงหมดตึงมวลนะเจ้า ดำเนินก๋านต่อเนื่องต่อไปเนาะ ซึ่งตึงหมดก็ยอมฮับว่าปาแฮงงานต่างด้าวเข้ามาแต๊ แล้วก็ได้ฮับแจ้งจากหัวหน้าขบวนก๋านว่ามีเจ้าหน้าตี้สกัดยับเน่อ เออ บ่เป๋นหยัง เอามายะ เอามาสะไว้ตี้ป่าโคป่าหญ้านี่ก่อน และเดี๋ยวก้อยปาเข้าไปในเขตเมืองแหมกำนึ่ง แต่ในที่สุดแล้วนะเจ้า ทางด้านความเข้มแข็งแล้วก็ก๋านวางแผนของเจ้าหน้าตี้ตี้ยอดเยี่ยม ก็เลยสามารถรวบได้ตึงหมด ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้นะเจ้า จะต้องจ่ายหื้อก้าคนปามาคนละประมาณ 20,000 ถึง 23,000 จะต้องปามาเยียะก๋านตี้กรุงเทพฯ แล้วก็ปทุมธานี ต๋อนนี้ก็โดนรวบตั๋วดำเนินก๋านตามกฎหมายกั๋นไปแล้วเรียบร้อยเจ้า อ้าว ก็ยังคงมีเข้ามากั๋นนักหนาปาป้าน แม่ก็ถามจุ้งว่าเขาเข้ามาเยียะหยังกั๋น ก็บอกว่าแม่เขาเข้ามาเยียะเวียกเยียะก๋าน แต่ว่าการเข้ามาเนี่ยการของเขาเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาแบบถูกกฎหมายเพราะเวลาเข้ามาแบบถูกกฎหมายจะต้องมี ขบวนการต่างๆนักหนาป้าในการดำเนินการแต่เข้ามาจะเอ๊ะง่ายแล้วก็โวยแล้วก็ได้เข้าเนี่ยการแบบโวยๆกันเลยแต่ก็มีความเสี่ยงในการที่จะถูกยับจะอี้เนาะคุณผู้ฟังเจ้าอ้าวนักหนาป้าป้านกับของแต่ 7:52 น.เข้าสู่ในช่วงของข่าวสารบริการทักทายน้องบิลลี่จากโชคดีเฮาส์ Wedding Planner บอกว่าอรุณสวัสดิ์เจ้าพี่จุ้งจ่ายินดีชัดนักเลยเจ้าหลับบุญฝนตกก่อนน้องบิลลี่ตังเจียงใหม่บ้านพี่จุ้งซัดบ้าบ้า <laughs> แม่เป็นเจ้าแต่ประเดี๋ยวนี้ยังฟ้าก็ยังจุ่มฝนกันอยู่นะเจ้ามีฝ้ากันอยู่เนาะรถ เคลื่อนตัวได้ดีขึ้นแล้วเจ้าแต่กี้ก่อนหน้านี้ประมาณสัก20 นาทีนี่รถดึงจึ๊กกือไปตั้งใดก็บ่ได้เนาะอ้าวจะรถใจถนนระมัดระวังกู้เส้นทางปลอดภัยถนนสีขาวสนับสนุนโดยโตโยต้าเจียงใหม่เจ้าโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณอยู่แม่ๆกันนี้บ่ได้เนอะคุณผู้ฟังเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้นำรถไปกวดเช็คซ่อมสร้างกันให้เรียบร้อยครอบครัวใดจะถอยรถใหม่ป้ายแดงครอบครัวใดจะซื้อรถกระบะ Hilux Revo ที่จะไปต่อยอดนะเจ้าในส่วนของภาคธุรกิจก็เรียนเจิญกันได้เลยเจ้าสำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลมีสาขาซุปเปอร์ไฮเวย์สาขาราชดำเนินด้วยเนาะส่วนต่างอำเภอจะมีที่สันปะตองฝั่งจอมตองส่วนต่างจังหวัดติละปูนโตโยต้าเจียงใหม่ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่วงเวลาดีๆนะเจ้าและขอบคุณเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามกู้ความเคลื่อนไหวข่าวสดใหม่ตึงวันกันของแต้อยู่เป็นกู้เป็นกิมกันมาโดยตลอดเลยนะเจ้าเจียงใหม่นิวส์เนอร์ www.chiangmainews.co.th เนาะเอาละเจ้า กำลังจะบอกว่าบะหมี่ข่าวสารบริการจากห้องข่าวชมรมเนาะเพราะฉะนั้นจุ้งก็จะเหลือเวลาแหมประมาณสัก 7-8 นาทีในการนำเสนอข่าวสารบริการที่นำมาจากแหล่งข่าวอื่นๆกันแหมนะเจ้าเปิ้นมีการเปิดขัวแน่ห่วมใจปี้น้องขัวล้องขี้นาเกียมพัฒนายกระดับไปแหล่งพักผ่อนแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวในชุมชนกันแล้วเจ้าพิกัดนี้เลยตำบลขุนยวมอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะเจ้าเปิ้นก็เป็นประธานในพิธีทำบุญเปิดสะพานเปิดขัว ห่วมใจปี้น้องขัวลองขี้นาเจ้าโดยมี นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่ยวมแล้วก็สจ.ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแห่งหลากหลายเจ้าได้มา มีการประกวดตั้งชื่อขัวกันแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็มีกิจกรรมปล่อยป่าลงสู่หนองน้ำปลูกต้นทองอุไรนี่ บ้านเจ้ามี2ต้นงามเหมาะเหลืองเหื่อเหลืองห้ามเจ้าแม่บอกว่าโอ้ ดอกมันขนาดนี้เลยค่ะโอ้ต้นมันใหญ่ขนาดนี้เลยกะเนาะแต่ก็งามดีกันของแต่เจ้าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะคุณผู้ฟังเป็นห้องน้ำขนาดน้อยๆเจ้า บ่สามารถจะห้องฮับในเวลาน้ำหลากได้แล้วเปิ้นก็เลยบอกว่าเอาละ ในการนี้ก็เลยมีการร่วมใจกันขุดลอกคูคลองกันเกิดขึ้นแล้วก็ ใน อนาคตจะมีการเป็นแลนด์มาร์คในพื้นที่ถ้าเกิดไผมาแอลที่นี่ก็จะได้ถ่ายรูปอย่างกันไป เป็นการท่องเที่ยวเชิงชุมชนสภาวะเศรษฐกิจจะอี้ก็จะต้องมีการบริหารจัดการ เป็นไปตามเปิ้นฮ้องอย่างอาเจ้าเป็นไปตามยุคตามสมัยเดี๋ยวนี้ไผๆก็ชอบที่จะไปแอลพอไปแอลแล้วก็ต้องถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลเพราะฉะนั้นต้องจัดสถานที่ดีๆจะอีแล้วเจ้าสุดยอดเลยกรมการขนส่งทางบกมีการเตรียมความพร้อมในการเปิดเทอมเน้นย้ำว่ารถรับส่งนักเรียนกู้กันนะเจ้าจะต้องมีการได้รับอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบกกันก่อนเนาะอันนี้นี่อู้จากกันนักหนาปาป้านเลยนะเจ้าเพราะว่า อุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ลูกหลานต่างเต้าได้อยู่ในรถของเฮาตึงนั้นเนาะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องพอกอยกันดีๆบอกว่าจะเป็นรถตู้บอกว่าจะเป็นรถบัสบอกว่าจะเป็นรถกระบะต่างๆเจ้าก็จะต้องมีการได้รับอนุญาตจากกรมการขนส่งทางบกมีความปลอดภัยแล้วก็ดำเนินการตามมาตรการโควิด -19 กันตัวเจ้าอันนี้เปิ้นเน้นย้ำเนาะก็เลยจะต้องมีการกวดสอบกันไผที่ ขับรถรับส่งนักเรียนก็จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆเพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะเอาลูกเปิ้นไปส่งโรงเรียนเนาะคุณผู้ฟัง แหมนึงเรื่องต่อมาปิดแอร์เปอะเปออกบ้านลดใจพลังงานลดโลกฮ้อนจะมาชมพอธรรมชาติจิบกาแฟที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่กันไปเนาะทางด้านผู้อำนวยการอุทยานหลวงราชพฤกษ์บอกว่าตั้งอุทยานนะเจ้าเปิ้นมีหานกาแฟในสวนมีการจัดสรรเม็ดกาแฟจากเกษตรกรบนพื้นที่สูง มาฮื้อ จิมกันนะเจ้า7ยอดดอยเปิ้นว่าจะอีเนาะกาแฟดีๆจะต้องปลูกในระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 1,000 เมตรขึ้นไปแล้วก็จะต้องปลูกในพื้นที่ที่มันมีฮ่มมีเงาปลูกแซมระหว่างต้นไม้ใหญ่นะเจ้าบ่ต้องตัดแต่งต้นไม้เพื่อปลูกเหมือนพืชชนิดอื่นๆเพราะฉะนั้นแล้วกว่าที่จะได้กาแฟมาในตุกยากลำบากไผที่เป็นคอกาแฟก็จะต้องมาลองจิมกันเจ้าเปิ้นบอกว่า7พื้นที่ที่นี่มีสถาบันวิจัยและพัฒนานะเจ้าองค์การมหาชนดำเนินการส่งเสริมบอกว่าจะเป็นกาแฟดอยจ้างกาแฟบ่อเกลือกาแฟดอยลางกาแฟดอยแม่สลองกาแฟดอยปางมะโอกาแฟดอยแม่สองแล้วก็กาแฟดอยสบเมยกันด้วย เปิ้นก็เลยมีจุดที่ต้องแนะนำคือเฮือนห่มไม้เจ้าเหมาะสำหรับการนั่งจิบกาแฟผ่อนคลายบ่ต้องเปลืองแอร์ที่บ้านแล้วก็ไปรับอากาศสบายๆที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ไปกันได้เลยนะเจ้าเจิญจวนนักท่องเที่ยวไปแอวกันเนาะคุณผู้ฟังที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์เนอะ เอาล่ะส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังเตือนประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักๆเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ ติดตามข้อมูลกันอย่างใกล้ชิดตัวกันแล้วกันนะเจ้าถ้า ขี้ค้านท่าจุงเฮ้ยแหมเมื่อวันปุ้นแหมพูกปุ้นก่อนกว่าจะได้หูได้หันตอน 7:00 นเพราะฉะนั้นเข้าไปพอที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยากันได้เลยนะเจ้า www.tmd.go.th เนาะจะได้ติดตามกู้ความเคลื่อนไหวของสภาพอากาศและอย่างที่จุงบอกตะวานี้จุงแม่ละรถไปล้างดีจ้าบ่ล้างดีจ้า <laughs> ฉันอ่านกรมอุตุนิยมวิทยาเปิ้นบอกว่าจะมีฝนหะซัดลงมาแต่คุณผู้ฟังเจ้ารถก็มอยไป เอาอันนี้ก็เป็นเรื่องขำขันนะเจ้าแต่แล้วเนี่ยการที่เฮาฮู้สภาพอากาศจะทำให้เฮาได้วางแผนการเดินทางนักขึ้นเนาะแต่จุ้งบ่ได้วางแผนว่าวันนี้จุ้งจะต้องออกบ้านโวยๆหน่อยออกบ้านมาตามเวลาปกติดึงจึกืออยู่บนถนนเจ้าคุณผู้ฟังระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนกันตัวเนอะเอาละเจ้าเวลาเสี่ยง เดี๋ยววันพุธจุ้งมาใหม่เจ้าติดตามข่าวสารกันได้กู้วันจันทร์ถึงศุกร์ 7:00 นเป็นต้นไปเนาะวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนรายการขอบคุณผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณขอบคุณคุณผู้ฟังในการติดตามรับฟังนะเจ้าแล้วก็ ขอบคุณกู้อันปัญญางสำหรับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ไปเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลจงจาปวิชยาพร้อมทีมงานร่ำลาแล้วสวัสดีเจ้า
เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ทั้งข่าวสารและโฆษณาเช็คให้ชัวร์ก่อนนะก่อนใช้ก่อนแชร์บ้านเราทุกวันนี้หลายช่องทางนั้นมีรับข่าวสารโซเชียลวิทยุทีวีรับรู้ต้องมีวิจารณญาณคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้า รับข่าวสารมาต้องรู้เท่าทัน